คิดถึงแม่นะ
จ้าแม่ก็คิดถึง น้องใบเตยก็คิดถึงหนูหนูหนูดูพี่ไฟ
เป็นไงบ้าง
ก็ทำงานอยู่ที่บ้านยาวๆไปเลยคิดถึงจ้า
ไม่มีเวลาโทรหาลูกหาเต้าเลย
ก็เห็นแม่สบายดีก็โอเคแล้ว
แม่ก็ใจไม่ดีว่ามีอะไรจะคุย
ไม่มันโควิดไงโควิดแล้ว
เออไม่เป็นไร save ตัวเองให้ดีแล้วกัน
บ้านเกิดอยู่จังหวัดปัตตานีครับอยู่กรุงเทพมาปีกว่าแล้วครับ
บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็อยู่กรุงเทพน่าจะเกือบ10 ปีแล้ว เพราะว่าเรียนจบประมาณ5 ปีแล้วก็ทำงาน5 ปีก็เกือบ10 ปีพอดี
เอาจริงมีคนเกิดที่กรุงเทพแต่ว่าภูมิลำเนาแล้วกันเนาะคืออยู่พิจิตรมาตั้งแต่จำความได้อยู่กรุงเทพมากี่ปี7 ปี จุดเริ่มต้นของการเป็นคนไกลบ้านนี่ก็คือได้มาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ จริงๆมันอยู่เขตปริมณฑลแหละอยู่ปทุมธานีระหว่างเรียนเราก็จะมีเข้ามาทำงานรับจ็อบเสริมมาเป็นนักแสดงเอ็กต้าบ้างอะไรเงี้ยทั่วไป
ก็น่าจะตอนจบมัธยมอะแล้วเข้ามหาลัยมันเหมือนกับว่าที่เราอยากเรียนอะมันเป็นมหาลัยศิลปะใช่ไหมแล้วถ้าขึ้นชื่ออะมันก็ต้องศิลปากรอะตอนนั้น เราก็เลยทำทุกอย่างสอบเข้าอะไรแบบเนี้ยให้ได้เรียนที่นี่ซึ่งมีแค่ในกรุงเทพเท่านั้นไงเออ
ก็คือตั้งแต่เรียนมหาลัยครับ คือผมเรียนอยู่จังหวัดเชียงราย4 ปีฮะแล้วก็เริ่มมากรุงเทพตอนฝึกงานแล้วก็ยาวไปจนทำงานฮะ
แล้วทำไมต้องแบบอยากทำงานที่กรุงเทพเลยอะพี่ป่า
เพราะว่าด้วยสาขาที่พี่เรียนด้วยวิชาที่เรียนเนี่ยพี่คิดว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็คงจะหาโอกาสทำงานตามสาขาที่ตัวเองเรียนได้ยากกว่าที่กรุงเทพก็คือโอกาสมันน่าจะเยอะกว่านั่นแหละ
แรกๆก็คิดว่าแบบก็ไม่ได้อยากมากรุงเทพอะแรกๆก็คือน่าจะมีสายงานนี้มากอยู่พอๆกับกรุงเทพก็คือเชียงใหม่แต่แบบเชียงใหม่ก็แทบจะไม่มีเหมือนกันสุดท้ายแล้วก็ต้องมาจบที่กรุงเทพฮะ
โคตรต่างฉันบอกเลยคือแบบ culture shock เหมือนกันนะตอนแรกอะไม่รู้จักอะไรเลยแม้แต่สยามยังไม่เคยไปเดินอะตอนสอบเข้าใช่ไหมเหมือนต้องมากรุงเทพอะแล้วไปเดินสยามอะแล้วก็ตระหนักกับตัวเองว่าสยามมันแค่นี้เองเหรอวะ <laughs> อะไรแบบเนี้ยเหมือนตอนแรกอะที่เข้ามหาลัยอะนั่งรถเมล์ผิดสายบ่อยมากเลยเธอมหาลัยอยู่ท่าพระจันทร์แล้วขึ้นรถเมล์ไปท่าพระเพราะคิดว่าท่าพระกับท่าพระจันทร์อะคืออันเดียวกันแล้วมันย่อ culture shock เหมือนกันนะขนาดไม่ได้ไปต่างประเทศอะไรงงมากเลย
เยอะ เยอะมากยกตัวอย่างใช้กิจวัตรประจำวันปกติเนี่ยเราอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมแล้วก็จะตื่นเช้าอากาศมันดีกว่าเลยอะแน่ๆเลยคืออากาศตื่นเช้าไปตลาดนัดอะไรเงี้ยแล้วผู้คนคือพอมันอยู่ในเมืองที่มันเป็นเมืองเล็กๆอะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันหมดไปตลาดเช้าทักทายผู้คนอะไรทำนองนั้น
ต่างอะต่างยันอากาศอะ ต่างหมดเลยเพราะว่าที่นู่นก็แบบว่าผมอยู่ปัตตานีเนาะแล้วก็สงบอะปัตตานีก็คือแบบมีทั้งทะเลมีทั้งภูเขาอะไรเงี้ยแล้วบ้านก็อยู่ใกล้หมดเลยทั้งทะเลทั้งภูเขาแล้วตอนเย็นๆก็จะแบบไปขับมอเตอร์ไซค์เล่นได้คือขับมอเตอร์ไซค์เล่นได้โดยการที่แบบว่าสูดอากาศได้เต็มปอดอะเข้าใจปะแบบไม่ต้องห่วงว่าแบบมีควันรถมีนู่นมีนี่อะแล้วที่บ้านก็แบบว่าขายข้าวด้วยก็คือไม่ต้องเสียตังค์ซื้อข้าวอะ ตื่นเช้ามาแม่ก็บีทกินข้าวไหมเอาข้าวอะไรอะไรเงี้ยตลอดอะ
อาหารการกินก็จะถูกกว่าที่บ้านพี่อะนะกล้วยหนึ่งหวีอะประมาณ20 บาทถ้าไปกรุงเทพเข้าเซเว่นเราก็รู้แหละลูกละ8 บาทมันก็ต่างกันแล้วอย่างอยู่ที่นู่นก๋วยเตี๋ยวชามละ10 บาทยังมีเห็นนะยังมีบ้างอะไรเงี้ย
แกงส้มอีกอย่างหนึ่งแกงส้มกรุงเทพกับแกงส้มใต้ก็ไม่เหมือนกันแกงส้มกรุงเทพมันจะแบบน้ำใสอะเธอแต่แกงส้มใต้อะมันจะมีความเครื่องอะ <laughs> ความเครื่องความข้นอะ
คนกว่าที่นี่คือผิดสูตร
เออ เออผิดสูตรแล้วฉันกับเพื่อนฉันก็ไปตามหาแกงส้มใต้วุ่นวายมากเลยตอนมาแรกๆอะคือแบบทำยังไงดีให้กินแกงส้มเหมือนที่บ้านอะ
มันก็มีหลายร้านแหละที่เขียนว่าอาหารปักใต้อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ original อ่ะเรารู้สึกว่ามันยังแบบไม่เข้มข้นเท่าอะไรเงี้ยพวกแกงเขียวหวานพวกแกงส้มพริกแกงอะไรเงี้ยโอ้ยกินแล้วรู้สึกว่าคิดถึงบ้านอ่ะเพราะว่าอยากกลับไปกินที่บ้านมากกว่า แต่ว่าค่าครองชีพนี่ไม่ต่างที่บ้านหรอกพวกค่าข้าวค่าอะไรเงี้ยมันก็พอๆกันนั่นแหละที่ไม่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นพวกระบบขนส่งนี่แหละรถเมล์รถสองแถวอ่ะคือไม่ชอบที่ว่าคือถ้ามันไม่แออัดอ่ะ ก็โอเคไงแต่ถ้ามันแออัดอะแบบว่าชอบให้แบบชิดในอะ
คนมันอัดมันเหมือนเต็มแล้วก็ต้องอัดอะ <laughs> ตอนที่มากรุงเทพใหม่ๆแล้วเจอรถเมล์แบบที่เต็มมากอะแล้วฝนตกแล้วก็ปิดแบบไม่มีแอร์อะแล้วกระเป๋ารถเมล์อะบอกให้ทุกคนแบบเข้าไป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 อะ
ชิดในครับชิดในครับชิดในครับชิดในพ่องสิกูหายใจไม่ออกแล้วเนี่ยเออ
แต่ว่าสิ่งที่เอาจริงๆมันก็ไม่น่าจะดีทั้งประเทศนะก็คือเรื่องพวกถนนหนทางมันก็ยังมีหลุมมีบ่อรถเมล์อะไรแต่ก่อนมีเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วก็จะเป็นรถตู้ข้ามจังหวัดข้ามเมืองเอารถตู้รถไฟอะไรเงี้ยยังมีอยู่
ที่บ้านคือสัญญาณโทรศัพท์ยังไม่มีเลยทุกวันเนี้ยสุราษฎร์อะบอกเลยว่าเป็นเมืองใหญ่พัฒนาแต่ว่าเอาเป็นว่าตำบลที่ฉันอยู่อะก็คือต้องเดินหาสัญญาณโทรศัพท์พอกลับบ้านไปอะเหมือนคนละโลกอะเหมือนฝั่งเนี้ยวุ่นวายมากแต่พอกลับบ้านไปอะคือสงบทุกอย่างอากาศก็ดีกว่าไม่มีมลพิษไม่มีอะไรคิดถึงบ้านอะ คิดถึงบ้านมากจริง คิดถึงคือตอนนี้โทรหาได้แล้วเพราะว่าถึงไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แต่แม่ฉันติดอินเทอร์เน็ตที่บ้านได้ค่ะแม่ฉันก็ไปรวบรวม10คนของหมู่บ้านแล้วก็ไปยื่นเรื่องกับองค์กรอินเทอร์เน็ตนั้นๆเธอทำให้แม่ฉันสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้เพราะแม่ฉันชอบเล่นโซเชียลมาก
ส่วนใหญ่ที่คิดถึงที่บ้านเนี่ยไม่มีปัญหาก็จะคิดถึงจริงๆสมมุติว่ามีปัญหาก็จะโทรไปแบบไปบ่นให้แม่ฟังโทรไปแบบเล่าให้พ่อฟังอะไรอย่างเงี้ยว่าตอนนี้เจอปัญหาอย่างนี้ท้อจังเลย
ก็ call อ่ะ call หาแม่อะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าก่อนจะ call อ่ะมันไม่ใช่อยู่รู้สึกว่าเราเขาคิดถึงแล้วก็โทรเลยอ่ะมันต้องมีเหตุการณ์มันต้องมีอะไรกระตุ้นให้รู้สึกว่าเนี่ยอยากโทรหาแม่มาคิดถึงอย่างเงี้ย
คอไปหาที่บ้านเลยไหมคะ
ได้นะแต่ไม่รู้ว่าเขาว่างหรือเปล่า
ได
เพราะว่าปกติที่บ้านพี่แม่เขาขายอาหารตามสั่งไงไม่รู้เขาแบบว่าทำกับข้าวอยู่หรือเปล่า
้ ตอนนี้ว่างหรือเปล่าใช่ไหม
เอออันนี้คือต้องลองเสี่ยงละ <laughs> ต้องลอง
ฮัลโหล ทำอะไรอยู่คะ
ก็แกะทุเรียนกินอยู่ไง กำลังกินทุเรียนพอดีเลย
คิดถึงลูกไหม
คิดถึงสิ เห็นวันนี้ทำไมโทรมาเวลานี้ล่ะ ปกติกลางคืนช่วงเย็น
แม่ออกทีวีอยู่นะคะแม่
อ้าว จริงเหรอ
โหลจ้า
เหรอครับไม่มีเวลาโทรหาลูกหาเต้าเลย
คิดถึงจ้า ทำอะไรอยู่นี้
เพิ่งจะเก็บร้านกำลังจะเก็บครัวลูกเป็นไงบ้าง
ก็ทำงานอยู่ที่บ้านยาวๆไปเลย
ยาวๆไปเลยใช่ไหม
อากาศที่บ้านร้อนไหม
ร้อนเหรอก็ร้อนอบอ้าววันนี้
ที่กรุงเทพก็ร้อนเหมือนกันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่กินแต่เครื่องแกงวันนี้ทำกะเพรากิน
กะเพราเหรอ
อร่อยวิทำอร่อย
คิดถึงแม่นะ
จ้าแม่ก็คิดถึง น้องใบเตยก็คิดถึงโน่นโน่นโน่นดูพี่ไฟ
อืม
แล้วพี่กินอะไรยังอะมื้อเที่ยงกินอะไรหรือยัง
<laughs> ไม่มีอะไรแค่โทรมาบอกคิดถึงเฉยๆ
รอ
เขินไหม
คืนสิ
แม่เคยดูช่องเทพลีลาไหม
ก็ดูติดตามประจำไงดูประจำ
ร้องเพลงเทพลีลาเป็นไหม
อาย ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า แต่ชอบ
<laughs> ทำอะไรนั่งโพส <laughs> อันนี้คือชุดอยู่บ้านใช่ไหมเนี่ย
เทพลีลา ชุดอยู่บ้านต้องสวยทุกวันเดี๋ยวนี้ไม่ได้ออกไปไหนอยู่แต่บ้านไงชุดไม่รู้จะใส่ ไปไหนก็ต้องใส่อยู่บ้านใส่เซลฟี่ลงเฟซบุ๊กอะไรแบบนี้
อยากกินน้ำพริกเนี่ย
กระเช้า น้ำพริกอะไรครับ
อยากกินน้ำพริกปลาทูอ่ะ
โอ้โหปลาทูมันก็ส่งไม่ได้อะสิปลาร้านี่ก็ส่งได้พริกปลาทูมันก็จะเน่าอะสิลูก
เหรอ อืม
แม่ก็กะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์เนี้ยหยุดใช่ไหมก็ว่าเออจะทำปลาร้าสับอะไรเงี้ยกินไหมอะ
อ่าได้พริกปลาร้า
ตอนนี้ได้หมดใช่ไหม
ได้หมดอ่ะมาเถอะ
ก็นั่งเมื่อกี้ก็นั่งดูอยู่กับน้องอยู่ไอ้นั่นน่ะมาละมาดหนูอะ
อ๋อเป็นไง
น้องไอายก็นั่งหัวเราะอยู่แม่ดูได้แป๊บเดียวลูกค้ามาเรียก
แล้วที่บ้านทำตูปะไหมวันนี้
ไม่ทำเลยตุปะไม่มีตุปะกินด้วย
<laughs> อยากกินตูปะแบบไม่มีถั่ว
แม่ว่าเดี๋ยวแม่จะสั่งเจ้าอร่อยๆแล้วส่งมาให้ตอนกรุงเทพไม่มีที่จะเอาไม่มีถั่วเออไม่มีถั่วมันอยู่หลายวันหน่อย
นั่นแหละไม่เอาถั่วไม่ชอบกินถั่วโอเคนั่นแหละก็โทรมาพูดแค่นี้แหละก็เห็นแม่สบายดีก็โอเคแล้ว
ถ้า หน่อย โอ้แม่ก็ใจไม่ดีว่ามีอะไรจะคุย
ไม่มันโควิดไงโควิดแล้ว
เออไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงแม่หรอก save ตัวเองให้ดีแล้วกัน
มันก็เห็น
แม่ไปทำกับข้าวก่อนปะล่ะ
ครับลูก จ้า
จ้าเดี๋ยวมาว่ากันใหม่เนาะ
จ้า
<laughs> บ๊ายบายจ้าสวัสดีครับ
จ้า
จุบจุบ
ครับลูก ถึงนะ
จ้าคิดถึงจ้า
แค่นี้แหละนะกินข้าวด้วยนะ
จ้าบาย
คิดถึงนะ
คิดถึงเหมือนกัน
ไปละแม่ก็ดูแลตัวเองด้วยระวังระวังด้วยแม่ <laughs> แม่วางก่อนแล้วไม่ได้บอกรักแม่เลยปะโถ
โคตรอยากกลับบ้านเลยตอนเนี้ยเอาจริงป่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับแบบหลายจังหวัดก็มีวิธีการที่แบบว่าคนนอกเข้าพื้นที่อ่ะต่างกันต้องมีวัคซีนบ้างต้องกักตัว14วันบ้างซึ่งแบบเราเป็นพนักงานออฟฟิศถ้าเราต้องอยู่14วันอะแปลว่าเราต้องลางานเยอะขนาดไหนมันเป็นไปได้ยากมากที่แบบจะกลับบ้านในปีนี้แบบอยากกลับบ้านมากคิดถึงหมาคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คือคิดถึงน้องคิดถึงทุกคนแม้กระทั่งอากาศที่บ้านอ่ะ คงอีกนานไม่รู้ว่าปีนี้จะได้กลับไหม นั่นแหละ
ทั้งอยากแล้วก็ ไม่อยากเอาอยากก่อนอยากกลับเพราะว่าเหนื่อยเวลารู้สึกเหนื่อยแล้วรู้สึกว่าแบบกลับไปชาร์จแบตอะไรเงี้ยแล้วค่อยกลับมาใหม่ส่วนความรู้สึกที่ไม่อยากกลับบ้านเพราะว่าเราอยากใช้ชีวิตของเราเองด้วยเราอยากให้บ้านมันเป็นที่แบบที่ชาร์จแบตอะกลับบ้านไปเพราะว่าอยากไปชาร์จแบตอะไรเงี้ยแบตเต็มแล้วเราค่อยกลับมาใช้ชีวิตต่ออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากใช้ชีวิตของเราด้วยเราไม่ได้อยากอยู่บ้านตลอดเวลาอะไรเงี้ยไม่ได้แบบอยากจะลงหลักปักฐานที่บ้านอะไรเงี้ย
ถ้าตามความรู้สึกพี่อ่ะไม่อยากพี่รู้สึกว่าการทำงานอยู่ตรงเนี้ยคือตรงนี้พี่มีสังคมการทำงานเพื่อนเพื่อนฝูงพี่น้องเยอะมากแหละมี connection อะไรเงี้ยอยู่ที่เนี่ยแบบเยอะมากไงถ้ากลับไปบ้านเอาเป็นอารมณ์ไปกลับไปพักผ่อนดีกว่ากลับไปเที่ยวหาอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะถ้าเกิดกลับไปทำงานที่บ้านเลยพี่ก็ยังคิดว่าในสายงานของพี่ในสายงานที่พี่ทำเนี่ยมันก็คงจะมีโอกาสน้อยกว่า
ก็สถานการณ์ตอนนี้นะคะมันก็ยังไม่ดีแล้วก็อยากให้ทุกคน อดทนแล้วก็ผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ้าคิดถึงคนที่บ้านก็โทรหาคนที่บ้านบ่อยๆ คุยกับเขาบ่อยๆ แล้วก็มีชีวิตอยู่ในเมืองกรุงเทพนะคะ อย่างปลอดภัยนะคะ กับภัยรอบด้านของเรานะคะ ทุกคนต้อง stay safe นะคะ แล้วก็หมั่นดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยค่ะ
ก็ถ้ายังมีแบบว่ามีพ่อแม่มีพี่น้องอะไรอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยกลับไปเยี่ยมพวกเขาบ้างอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสแต่ถ้าไม่มีก็คอกันหาบ่อยๆครับผม
ก็หาโอกาสกลับบ้านบ่อยๆนะครับผมก็อยากกลับบ้านบ่อยๆเหมือนกันถ้ามีโอกาสแล้วก็กลับบ้านกันแต่ช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยนะไม่งั้นโควิดเหี้ยกลับบ้านไม่ได้